เอาดิมึงชุบไปเลย เอาดิมึงชุบ โง่ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่กูแจ้งแค่นั้นแหละ
นี่กูแจ้งแค่นั้นแหละไอ้สัตว์เป็นไงล่ะเมื่อวานอะไอ้สัตว์เก่งแต่ตอนมีพวกพอพวกกูมาเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ฮานี่หาพ่อหาแม่งเหรอไอ้ นี่หาพ่อหาแม่งเหรอไอ้สัตว์ คุยกระจอกไอ้ลูกกะหรี่ไอ้เหี้ยสมเพศพวกมึงอะไอ้เหี้ย
ไหวปะเนี่ยพวกมึงอ่ะ ฝีมืออ่ะ ฝีมือมีปะฝีมือมีปะไอสัตว์
สมเพศไอ้เหี้ยพวกแก๊งขยะไอ้ไอ้แก๊งเห็บหมา
พี่หอย
สังคังประเทศไอ้เหี้ย
พี่หอย พี่หอยให้ผมหน่อยดิ
ทุยลูกตุ๊ด
ไอ้เหี้ยสองหนึ่งยังเอากูไม่ลงมาสองหนึ่งมึงอ่ะไอสัตว์ เหี้ยจอก พี่แคปได้วะ
พี่อัดโกโปรไว้อยู่ไม่เป็นไร สี่หก สี่หกศูนย์หนึ่ง ส้มหลบก่อน สี่หกศูนย์หนึ่งกับสี่หกศูนย์หกโอเค
ขอทดสอบเลย
อุ้มเลย คุยแก๊งทำได้แค่นี้เหรอวะพวกมึงอะ
มัน
ควายเมื่อวานอะทำไมพอพวกกูมาหนีห่างจุกตูดเลยไอ้เหี้ยพ่อคุณพ่อคุณแม่มันเก่งขับแต่รถเหรอเมื่อวานเนี้ย คุยแต่ไม่มีฝีมือเหรอไอ้สัตว์เวลาไฟแบบแปลกๆเงี้ยหนีทำเหี้ยอะไรอะไอ้เหี้ยขี่แต่รถขี่รถขับขี่รถเอาไว้เผาพ่องเหรอ กูถามหน่อยดิ เออไอ้เหี้ยบะดูแบบบัฟกูแล้วดูน่าสมเพชอะพวกมึงอะมึงรู้ปะ จะด่ากูทั้งดีด่าแบบด่ากูแบบให้กูเจ็บๆหน่อยได้ปะ ไม่เอาแบบไอ้เหี้ยด่าคนอื่นแล้วตัวเองดูเหมือนหัวร้อนอะมึงเข้าใจเหรอ ไอ้เหี้ยกูแบบขำนะเมื่อวานมึงบัฟมึงบัฟกูนะกูดูแล้วกูขำชิบหายเลยอะไอ้เหี้ย ขำอะไอ้เหี้ยขำที่พวกมึงหัวร้อนกันเองอะไอ้เหี้ยเขาเรียกอะไรอะ แค้นกูอะที่พี่มึงโดนเล่นใบอะมึงแค้นกูจัดเลยกูดูแล้วอะไอ้เหี้ยดูโซแบบไอ้เหี้ย น่าสมเพชอะ
มึงไปเรียกลูกกระจอกมึงมาให้หมดไปไอสัตว์ ฝีมือไม่ได้ตึงเหี้ยเลยพวกมึง
มึงจำคำไว้พวกกูอะเจ้าถิ่นเมืองบนไอ้สัตว์ แล้วต่อให้มึงหนีมาอยู่ในเมืองอะกูก็สามารถที่จะตามหาหัวพวกมึงจนเจอได้เหมือนกัน เครือข่ายกูเยอะมึงจำคำกูไว้ไอ้สัตว์
พี่รถตำรวจวิ่งเท่าไหร่วะ
แล้วตำรวจวิ่งห้าร้อย แรงแรงกว่าเราอีกแรงแรงกว่าเราเยอะ
ฮะ วิ่ง พอกับเอาผ่านปะ
แรงกว่า
แลมโบโดนมัดแตงแดกไอ้เหี้ย
ไอ้ กูละขำพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย อยากสมเพชนะไอ้เหี้ยศพศพหลุดบอกว่าลองดิสไอ้เหี้ยทำไมพวกมึงดูน่าสมเพชจังวะ โง่จริงไอ้เหี้ยกูสาขอไมค์ไปเพื่อจะบอกว่าศพหลุดนะแต่พวกมึงมันโง่ไงไอ้เหี้ย กูก็ไม่ได้อยากจะพูดกับศพกูก็ไม่ได้อยากจะพูดกับพวกมึงเท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยพวกมึงมันไม่มีราคาสำหรับกูหรอก จำคำกูไว้ ควายเล่นยังเล่นผิดกฎไอ้เหี้ยเล่นผิดกฎเองแต่แบบพอโดนใบแล้วก็งอแงไอ้เหี้ย สมเพช กฎมีไว้ให้เคารพแต่เล่นแหกเตือนดีๆก็แล้ว ดิสหนีด้วย ดิสหนีไปศพหนึ่งว่ะของพี่อ่ะ
มันดีพี่เหรอ
ใช่ บอกศพ
แจ้งวะ
แจ้งดิบอกเพื่อนมันว่า เดี๋ยวกูแจ้งใบเพื่อนมึงนะดิสหนีอ่ะ
กูแจ้งใบเพื่อนมึงนะเพื่อนมึงดิสหนีไอ้สัตว์
เอาศพมันมาหาพี่เลยอยู่ไอ้บนสะพานสเตเดียมน่ะหลังสเตเดียม
ผมอยู่เมืองบนแล้วเนี่ยพี่
อ่ะชิบหายแล้ว
ผมขี่มาเมืองบนแล้วเนี่ย พี่วาร์ปมาเมืองบนก็ได้
มันดิด ดูที่เลขอะไรสี่หกศูนย์หกหรือว่าสี่หกศูนย์หนึ่ง
สี่หกศูนย์หนึ่งอยู่กับผม
เหรอ
ใช่
สี่หกศูนย์
พี่วาร์ปมาเมืองบนก็ได้
โอเค บอกไปว่าเตรียมรับหมายอยากเล่นสงครามใบกับพี่เองบอกไปเลย
เพลเยอร์ทุกคนโปรดทราบ ขณะนี้ประเทศกำลังจะลบรถ
ไม่เอาพี่ผมไม่อยากพูดขู่มันว่ะ
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนรถจนกว่าจะครบกำหนด
ไม่เดี๋ยวพี่เล่นใบ
ขอบคุณค่ะ